โช้คสายย่อ MotoGP ไม่ดียังไง ทำไมหลายทีมไม่ชอบ MotoRival จะพาไปดูกัน คนที่ติดตามการแข่งขัน MotoGP ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา น่าจะคุ้นเคยกันดีกับ Ride Height Device หรือระบบโช้คสายย่อที่ช่วยลดความสูงของตัวแข่งทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เพื่อช่วยให้ตัวรถสามารถออกตัวและเร่งออกจากโค้งด้วยความเร็วที่สูงขึ้น มั่นคงมากขึ้น และพวกเราก็น่าจะรู้กันดีว่าถึงแม้ว่าอุปกรณ์นี้จะดูน่าสนใจขนาดไหน แต่ทีมแข่งส่วนใหญ่กลับไม่ชอบมัน ถึงขนาดจะยกเลิกการใช้งานของมันในกติกาปี 2027 แต่ทำไมถึงเป็นแบบนั้น โดยหลักการของ Ride Height Device ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนั้นจะเหมือนกัน คือในช่วงออกตัวรถมอเตอร์ไซค์ที่มีพละกำลังสูง ต่อให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือนักแข่งที่ควบคุมมีฝีมือมากขนาดไหน รถของเราก็มีโอกาสที่จะยกหน้าและเสียการควบคุม จนทำให้ต้องถอนคันเร่งและสูญเสียความเร็ว การลดความสูงของโช้คนั้นนอกจากจะช่วยลดศูนย์ถ่วงของตัวรถ การที่องศาของระบบกันสะเทือนเปลี่ยนไปยังช่วยให้ตัวรถมีองศาแผงคอและระยะฐานล้อที่เปลี่ยนไปจากรูปแบบเดิมเล็กน้อย ทั้งหมดนี้มีส่วนช่วยเพิ่มความนิ่งและลดโอกาสยกล้อทำให้สามารถออกตัวได้เร็วและแรงขึ้นกว่าเดิม ซึ่งโช้คสายย่อที่ว่านี้ก็ถูกนำมาใช้ครั้งแรกโดยมหาอำนาจยุคใหม่อย่างดูคาติ และแน่นอนว่าอุปกรณ์ที่ว่านี้ก็ถือว่าไม่ได้ผิดกฎกติกาอะไร แถมยังเป็นเทคโนโลยีที่คนดูหลายคนให้ความสนใจกันด้วยทำให้ค่ายรถรายอื่นต้องลงทุนพัฒนาเทคโนโลยีนี้เป็นของตัวเองบ้างในเวลาต่อมา เริ่มกันที่โช้คหลังก่อน แล้วตามมาด้วยโช้คหน้า รู้ตัวอีกทีนักแข่งหลายคนก็สามารถใช้ระบบที่ว่านี้ระหว่างการแข่งขันได้แล้ว ไม่จำกัดอยู่แค่ช่วงออกตัวอีกต่อไป ซึ่งปัญหาที่ตามมาคือระบบที่ว่านี้จำเป็นต้องใช้งบประมาณในการพัฒนาไม่ต่างจากเทคโนโลยีอื่นบนตัวรถ ทีมแข่งบางทีมอาจจะไม่ได้มีงบประมาณมากพอที่จะเอามาพัฒนาระบบที่ไม่มีทางถูกนำไปใช้ในรถถนน ทางด้านผู้จัดก็ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเช่นกัน เพราะถ้างบประมาณที่ใช้ในการแข่งขันสูงเกินไป ทีมแข่งก็เสี่ยงที่จะถอนตัวออกจากการแข่งขัน ซึ่งจะส่งผลถึงความสนุกและยอดคนดูอย่างแน่นอน ถึงจุดนี้หลายคนก็น่าจะเอะใจขึ้นมาบ้างว่าทำไมทีมแข่งถึงบ่นว่าระบบโช้คสายย่อจะไม่ได้ถูกนำมาใช้ในรถถนน เพราะว่าตอนนี้เราก็เห็นรถ adventure ตัวท็อปบางรุ่นทำการติดตั้งโช้คไฟฟ้าที่ช่วยลดความสูงของตัวรถทำให้ผู้ขี่สามารถขึ้นขี่และออกตัวรถได้ง่ายขึ้น แล้วค่อยไปเพิ่มความสูงหลังจากรถออกตัวไปแล้ว ซึ่งคำตอบของคำถามนั้นก็คือ เทคโนโลยีที่ใช้เพื่อลดความสูงของโช้คบนรถถนน และในสนามนั้นมีพื้นฐานที่แตกต่างกัน โช้คแบบปรับความสูงได้ที่มีอยู่ในรถถนนนั้นจะเป็นระบบโช้คไฟฟ้า แต่ว่าในกติกาการแข่งขัน MotoGP โช้คไฟฟ้านั้นถือว่าเป็นสิ่งต้องห้าม แต่ว่าระบบ Ride Height Device ที่ถูกใช้อยู่ในรถแข่ง MotoGP นั้นทำงานโดยการใช้ระบบกลไกล้วนๆ นักแข่งไม่ได้กดสวิตช์ไฟฟ้าบนแผงคอ และไม่ได้มีสมองกลมาช่วยคำนวณ แต่พวกเขาต้องกดก้านกลไกที่เป็นเหมือนกับก้านเบรกขนาดเล็กเพื่อใช้งาน ซึ่งระบบสุดยุ่งยากที่ว่านี้ก็คงจะไม่ถูกนำมาใช้ในชีวิตจริง จนหลายค่ายโหวตให้แบน Ride Height Device ในกติกาใหม่ของปี 2027 นั่นเอง เพราะเราต้องไม่ลืมว่าหลายค่ายลงแข่ง MotoGP เพื่อโปรโมทรถสำหรับถนน ถ้าเทคโนโลยีที่ใช้ในสนามแข่งไม่สามารถถูกนำมาใช้ในรถถนนได้ การแข่งขัน MotoGP ก็คงไม่สามารถตอบสนองเป้าหมายสูงสุดของพวกเขาได้นั่นเอง
สำหรับแฟนๆ MotoGP ที่ชื่นชอบ alex marquez ก็อย่าลืมไปติดตามข่าวสารได้ทาง bk8 gresini racing เพราะเขาจะมีกิจกรรมมาเล่นกับแฟนๆ กันอย่างต่อเนื่อง ไม่แน่คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีได้ไปเชียร์ถึงที่ขอบสนามกันเลย